นานๆถึงจะได้เจอกับพี่หลินวันนี้เราก็เลยนัดกันทำน้ำยาป่าขาไก่ เป็นเมนูที่เราทั้งสองคนอยากจะกินมานานแล้ววันนี้เราก็จะใส่ขาไก่แบบจุกๆเลยค่ะ
แล้ว
ขาไก่เราก็จะต้มให้เปื่อยเลยนะคะ ทุกคน เครื่องที่เราจะใส่ในวันนี้ก็จะมีกระชายกระเทียมแล้วก็หอมแดง แล้วเราจะใส่ทั้งพริกแห้งแล้วก็พริกสดไปเลยเครื่องน้ำยาป่าของเราก็จะใช้วิธีตำเอานะคะทุกคนเราว่าเอามาตำอร่อยกว่าเอาไปปั่นอีก
และ
อ๋อเราเพิ่งนึกได้เครื่องแกงน้ำยาป่าของเราใส่ตะไคร้ลงไปด้วยนะคะและปลาที่เราใช้ก็จะใช้เป็นปลาทูเอา
ค่ะ
พอดีมีปลาทูเหลืออยู่ในตู้สองตัวก็เลยเอามาทำน้ำยาป่าซะเลย อย่างที่ทุกคนเห็นใช่ไหมคะน้ำยาป่าของเราเข้มข้นมากน้ำยาป่าเราก็จะใส่เกลือรสดีแล้วก็น้ำปลาร้าค่ะ
ปรุง
หลังจากที่เราปรุงเสร็จและได้รสชาติตามที่เราต้องการก็ปล่อยให้เขาเดือดนิดนึงเท่านี้น้ำยาป่าขาไก่ของเราก็อร่อยพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะแอบเสียดายที่วันนี้เราไม่มีลูกชิ้น
เพียง ค่ะ
และอีกอย่างหนึ่งที่เราชอบมากที่สุดในน้ำยาป่าก็คือเลือดไก่การที่จะหาซื้อเลือดไก่ในอเมริกานี่ยากกว่าหาซื้อทองอีกนะทุกคน
ไก่
ยิ้มสวยๆสิยิ้ม
โอ้โห เจลินแชะหนึ่งสองสาม action โอ้ยลงมือเลยค่ะเดี๋ยว
ลงมาเลยนะคะ
เต็มที่เลยค่ะ
สุดยอดค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับอาหารมื้อนี้
โอ้ยเดี๋ยว จุกๆไปเลย
โอ้ยน่ากินมากแม่น้ำลายไหลอ่ะน้องน้ำอ่ะอ่ะ
อืม ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะโอ้ยน้องน้ำสุดยอด
ใส่ปลาทูสองตัว
อีหลี มีกินมีใช้
อืม
อืม
อร่อยไหม
อืม
อืมน้ำลายไหล
อืมอืมจุใจมาก
อืม
แซ่บ
อืม
อ๋อแล้วพี่ก็ลืมเด็ดใบนั่นมา แมงลักอ่ะ
อืม เออเนาะ เออเนาะเสียดาย
อืม อืม อร่อยอ่ะ จุใจมากน้องน้ำเอ้ย
กินเยอะๆนะ ตีนไก่เปื่อยเนาะ
เปื่อย ยังไม่ได้กินแต่ดูเปื่อยมาก
กินเยอะๆเลยนะ
อืม
มีแค่เราสองคนนะ
เอาไม่เอาไม่กินหรอ advance อ่ะ อืมอร่อย
เออเออ
ฟินมาก
Here's your nose. You want a cracker now? Okay, here's a cracker for you. Want to taste it? I will give him a bite. Mmm. Do you want to taste it? Maybe not.
เจลิน smile เจลิน เจลิน
We'll share it.
So sweet
Good job. <laughs> The one good thing about her นะ the one that I noticed she like to share. That's very good.
ใช่
Thank you.
Not she love to share นะ
อืม.